ครับสวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ผมก็เอาตัวตัวนี้เป็น ตัว Daiwa เนาะเป็น Daiwa ST เบอร์ สี่สิบ ครับอ่าสภาพตัวนี้ก็ อ่าอย่างที่เห็นเนาะก็ เยี่ยมอ่องอรไทย ตัวนี้ ก็จะมาแจ้งนานาว่าตัวนี้นานาเขาได้ทำการปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมมาทำโฆษณาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างตัว สี่สิบ กับตัว ตัวนี้เป็นของ Japan นะครับ แต่มันไม่บอกสัญชาติมานะครับ มันบอกแค่ว่า Japan แต่ไม่ได้บอก เอ่อ นี่ครับ Made in Japan แต่มันไม่ได้บอก อะไรมาเลย มันแค่มา Japan ให้ดูขนาดจะเอามาเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับ มันเท่ากันนะครับ ประมาณ สี่สิบ เท่ากันเลยอ่าตัวนี้ แต่นานาคงจะสนใจตัวนี้มากกว่านะครับ ผมว่านี่ตัวนี้เป็นรูใหญ่ด้วย เหมาะกับการเอาไปใส่กับปืน อ่า นี่ สภาพตัวนี้เนาะให้ดึงดึงให้ดูกันก่อนนี่ เสียงหวานเจี๊ยบเลย ดึงออกนะ เปิดหน้ารอกปุ๊บ นี่ดึงออกปกติ หมุนเด้งกลับ สับโชะนี่หมุนมีเสียงด้วย อ่าผมเปิด หนักเบาไปหน่อยอ่าเปิดเบานี่ เปิดเบรกไว้เบาไปหน่อยอ่าปรับเบรกให้หนักขึ้น อืม หนักได้อีก อืม ปรับหนักสุดเลยก็ได้ครับนี่อ๋อ อืม ไป ดึงไม่ออกนะครับนี่ เดินหน้าถอยหลังใช้ได้ปกตินี่เดินหน้าถอยหลังปกติ ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำมาทำไมเนาะเดินหน้าถอยหลังทำมาก็ไม่ได้ใช้ อ่านี่ครับ ดูภายในกันเอามารีวิวเรียกโฆษณาเล่นๆล่ะครับนี่เพื่อว่าเราก็สามารถหาของให้น้าได้นะที่จะต้องการนี่ ครับใสสะอาดนะครับข้างในไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะครับ สปูน ปิดกลับเข้าไป ส่วนมาก นะทางนครปฐมสมุทรสาครธัญญะพวกนี้เขาชอบเล่นเอาไปใส่พวกกับปืนนะครับไปใส่กับปืนนี่เขาก็ตามหากันอยู่ไม่อาจจะไปเอาไปสะสมครับตัวนี้เออบอกนิดนึงนะครับตรงนี้ผมก็เพิ่งเห็นว่าป้ายเพจ มันไม่มี คำว่าสปินอะไรนะ spin cast นี่แหละคำว่า spin cast ตรงนี้มันไม่มีมาอ่าก็ นานาก็ลองไปหารอกตัวที่มันเก่าๆแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มันสมบูรณ์ก็เอาไปแปะได้ อ่าแต่ก็มันก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับดูสภาพนี่ สวยสดหมดจดงดงาม Made in Japan แน่นอนครับตัวนี้ก็นานาเขาปิดไปแล้วผมก็เลยขออนุญาตเขามาทำรีวิวเปรียบเทียบตัวนี้หน่อย อ่าตัวนี้ก็ยังอยู่ครับตัวนี้ก็ Japan เหมือนกัน นี่ โมซเลยตัวนี้นี่ดึงตัวนี้ก็ตัวนี้ก็งานดีนะครับนี่ เบรกแบบ แบบปิดสไตล์ก็ได้นี่แน่นปากครับ นี่ เห็นไหม ปึ๊บ กลับเข้ามาเลย ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับตัวนี้คุณภาพเท่าผมผมก็ว่ามันก็นุ่มลื่นดีแต่ รูหน้ามันเล็กแล้วก็ เอ่อมีรอยนิดนึงรูหน้าเล็กแต่ขนาด ไซส์จัมโบ้เหมือนกันครับจัมโบ้ ก็ฝากไว้ครับผม